กระบะ Ford Ranger เข้าใหม่นะคะ สี่ ประตูเครื่อง สองจุดสอง เป็นตัว Hi-Rider เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ลูกค้าบอกเลยรถสวยสภาพดีการันตีให้เลยนะคะ ได้มาเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าแบบดำเข้มแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ด้านในไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ มาแบบครบๆหล่อๆเลยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ จะมีซุ้มล้อมาให้นะคะ บอกเลยว่าสีสวยมากลงตัวกับสีตัวรถนะคะ แม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เป็นแม็กลายใหม่มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า คันนี้เป็นเครื่อง สองพันสอง นะคะ ลูกค้าตัว หก สปีด แล้วที่สำคัญไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับสีตัวรถ แต่ว่าลงตัวสุดๆ เป็นตัวยกสูงลูกค้าขาบันไดข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะมา ในส่วนของด้านหลังนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ ลูกค้า Ford Ranger อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์ แม็ก liner ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ได้มาเดิมๆเลยนะคะ จะมีตัวบาร์ด้านหลังมาให้นะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างค่ะปะ มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะ เครื่อง สองพันสอง เกียร์ธรรมดากำลังเครื่องดีๆแบบนี้นะ ตอบโจทย์แน่นอน ออปชั่นภายในได้มาเดิมๆ standard จากศูนย์เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ จะเป็นสีออกเทาๆนิดนึงนะคะ เลื่อนมาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาก็จะมีช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ตรงกลางแบบนี้ แอร์ สี่จุดสี่ มุมเลยค่ะ ลูกค้าช่องใส่ของนะคะ นี่เลยเป็นแบบสองชั้นนะเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยแล้วใส่หนังส่งหนังสือนะคะ เก็บ book service ได้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถเรียบร้อยมาก ตัวจอนะคะ เดิมๆ standard เลยค่ะ ลูกค้า เปิด volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ จากตัวด้านหน้านี้ได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงจะเป็นโหมด Air Auto แล้วก็ได้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะหก สปีดสำหรับคันนี้นะคะ ช่องใส่ของใส่แก้วน้ำที่พักแขนมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่อนข้างกว้างเลย พวงมาลัยนะคะ multifunction บอกเลยไม่ช้ำไม่โทรมแล้วก็เลื่อนมาตัวเบาะบ้างดีกว่าเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วที่สำคัญติดพรมกระดุมมาให้ลูกค้าแบบรอบคันเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากลูกค้า และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรารับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปี เดี๋ยวลองนั่งด้านหน้าแล้วดูด้านหน้าแล้วไม่มีอะไรที่แบบว่าจะต้องเก็บงานใหญ่ ๆ เลยค่ะ ลูกค้านะ เดี๋ยวเราลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ นี่เลยสำหรับด้านหลังนะคะ ชอบมาก คันนี้นะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตู กระบะยังมีที่พักแขนมาให้เลยลูกค้าขาชอบมาก มีจุดเสียบ power outlet มาให้ด้านหลังนะคะ แล้วก็นี่เลยในส่วนของไฟนะคะ มีมาให้แยกกันต่างหากบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน นั่งสบายขนของได้ จุคนได้เยอะแบบจุใจกำลังเครื่องดีๆ ลูกค้าหาเกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาสุดพิเศษแน่นอน ด้านหลังเบาะตึงเรียบร้อยดีพรมกระดุมรอบคัน นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะที่หารถไว้ใช้งานที่เป็นรถกระบะนะคะ ก็คันนี้แนะนำเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย